สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตการหมักเต้าเจี้ยวขาวกันนะคะสำหรับเต้าเจี้ยวขาวนะคะ เราจะเอาไว้สำหรับทำพวก หลนเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีถั่วเหลืองนะคะ ผ่าซีกแบบนี้นะคะก็คือเป็นถั่วเหลืองที่แกะเปลือกออกแล้วนะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะ ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็เกลือประมาณ แปดสิบ กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าขั้นตอนการทำต้องทำยังไงนะคะ เริ่มแรกนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้อง ใส่น้ำลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ต้องตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ทีนี้ก็ปิดฝานะคะ รอให้น้ำเดือดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะ มาทำความสะอาดถั่วเหลืองกันค่ะ ระหว่างที่เรารอให้น้ำเกลือของเราเดือดนะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดถั่วเหลืองนะคะ โดยการนำมาล้างน้ำนะคะ ใส่กระชอนแบบนี้นะคะ แล้วก็เขย่านะคะ เราจะล้างพวก เศษผงเล็กๆน้อยๆออกไปนะคะ เขย่าแบบนี้ เสร็จแล้วคุณผู้ชมจะต้องสะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำถั่วเหลืองของเราเนี่ยไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเกลือของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ มาจะเก็บใส่ กล่องสูญญากาศนะคะ เริ่มแรกเราจะเทถั่วเหลืองนะคะ ที่เราล้างสะอาดดีแล้วลงไปนะคะ เวลาคุณผู้ชมหมักเต้าเจี้ยวแบบนี้นะคะ จะต้องเก็บในภาชนะที่เป็นแก้วทนความร้อนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราเทน้ำร้อนลงไปเนี่ย จะได้ไม่เกิดการละลายของพลาสติกนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเก็บใส่โหลพลาสติกเนี่ย ก็อาจจะเกิดการละลายปนเปื้อนของพลาสติกได้นะคะ เพราะฉะนั้น โหลแก้วหรือชามชามแก้วแบบนี้ดีที่สุดนะคะ และนี้ก็พิเศษตรงที่มัน เป็นสุญญากาศด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะเก็บ อากาศและความชื้นภายในค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะใส่น้ำเกลือลงไปนะคะ ทีนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนนะคะ ต้องระวังนิดนึง ต้องเตรียมกระชอนไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเราต้มน้ำเกลือแล้วอาจจะยังมีเศษเล็กๆน้อยๆหลงเหลืออยู่นะคะ ก็จะต้องกรองด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคนกันสักหน่อย การหมักเต้าเจี้ยวขาวแบบนี้นะคะ ก็ จะต้องหมักไว้อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นะคะ เพราะว่าความเค็มแล้วก็ รสชาติจะต้องอาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เค็มกำลังดีนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าถั่วเหลืองเนี่ย เม็ดเท่านี้เองนะคะ แต่พอผ่านไปสักหนึ่งสัปดาห์นะคะ ขนาดของเม็ดถั่วเหลืองเนี่ยจะใหญ่ขึ้นอีกประมาณ สี่ถึงห้า เท่าเลยนะคะ เราจะต้องทิ้งไว้ให้ถั่วเหลืองของเราเนี่ย เย็นตัวนะคะ หลังจากเย็นแล้วเราก็ จะนำฝานะคะมาปิดแล้วก็นำเข้าตู้เย็นนะคะ ก่อนที่จะนำเข้าตู้เย็นจะต้องเย็นแล้วเท่านั้นนะคะ ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เมื่อเย็นดีแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดฝานำเข้าตู้เย็นแล้วก็สำหรับเมนูเต้าเจี้ยวหลนนะคะ ก็อย่าลืมมาติดตามชมได้นะคะ ที่ website ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ